อ้ายเป็นชาวเลล่อนเลหาปลา สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูความสวยงามของคลอง ลำคลองนี้ คือนะครับ ก็เป็นคลองที่สมบูรณ์สวยงามนะครับ ยังมีปลามีอะไรให้เรา แถวนี้เขาจะใส่สะดุ้งนะครับ แล้วก็ริมคลองก็จะปลูกต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยต้นไผ่นะครับ สวยงามมากนะครับ ที่นี่หาดูยากนะครับสำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะครับ ส่วนคนที่อยู่ริมคลองก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ นี่โดยเฉพาะนกนะครับ เห็นไหมครับ นกทางนู้นนะครับ สีขาวนะครับ สวยงามนะครับก็จะทำกระท่อมเล็กๆนะครับ ไว้นั่งตอนเย็นไว้จอดเรือหาปลานะครับ ก็ถือว่ายังมีความอุดมสมบูรณ์ของลำคลองนะครับ และคลองตรงนี้นะครับใช้ในการเกษตรด้วยนะครับ นี่นะครับมันจะมีข้อต่อตรงนี้เพื่อปล่อยน้ำเข้าคลองนะครับ ปล่อยน้ำไปเพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อการเกษตรนะครับ ปล่อยเข้านาบ้างนะครับ ถมเศร้าบ้างนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ยอมทำมาถ่ายให้ดูนะครับ ความสวยงามของลำคลองคลองน้ำลำผักชีนะครับ สวยงามจริงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ หรือว่ากด Subscribe YouTube ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับสำหรับเมืองอำนาจเรคคอร์ดครับ นี่นะครับ นี่แหละครับ ความใฝ่ฝันก็อยากจะมีบ้านติดริมคลองอย่างนี้นะครับ ตอนเย็นๆออกมานั่งจิบเบียร์สบายๆนะครับ ตกปลาเล่นนะครับนี่ริมคลองก็จะมีต้นไม้นะครับ มีต้นไม้ดอกไม้สวยงามมากนะครับ ก็น้ำนี่ไม่เหม็นเลยนะครับ น้ำตรงนี้นะครับ เป็นน้ำธรรมชาติจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่น้ำคลองที่ออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ตอนนี้เป็นคลองเก่าแก่ด้วยนะครับ ตรงนี้ ที่ตั้งเขาก็นอลำผักชีครับเพื่อนๆสามารถมาหว่านแหหว่านแหตกปลาได้นะครับ เขาไม่ห้ามนะครับตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแฟนเพจทุกท่านครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์นะครับ ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ ดูจบแล้วคอมเมนต์นะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปนะครับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ